เลขา PRATHAN หิวคั่วไก่เผ็ดๆ น่ะ
โห PRATHAN จะไปหาไก่ที่ไหนได้ล่ะ ไอ้โฟไปหามาสิ
จักจีไปหากันไหน
โอ้ ไอ้เซียนดิ้งไปหามาดิ โอ้ย แต่ละคน
โดราเอมอนมาแล้ว
เฮ้ย
โดราเอมอน
อ๋อ เลขา PRATHAN คิดออกแล้ว เฮ้ย โดเรมอน ถ้านายแน่จริงหาไก่ให้เราหน่อยดิ
ได้เลย ผมวิเศษ นี่ไง
เฮ้ย ตัวจริงว่ะ
มาสิ ขึ้นมากับฉันสิ ไปหาไก่กัน ไปกันเลย
ไอ้โดเรมอนพากูมาที่ไหนเนี่ย
สงสัยผมพิเศษของฉันใช้งานไม่ได้แล้วอะ มาลงในป่าได้ไงก็ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย คนยิ่งหิวอยู่
เอางี้ไหม ประตูวิเศษ
เออ มันต้องอย่างนี้ พาไปเล้าไก่เลย
ตามมา
โอ้ ไอ้โดเรมอน นี่มันห้องน้ำ
ลืม